จุดหมายปลายทางของเรานั่นก็คือจังหวัดสุโขทัยก่อนจะไปถึงสุโขทัยจ๊ะจ๋าขอแวะนอนพิษณุโลกก่อนนะ
แต่
เพราะว่าอยากไปไหว้พระพุทธชินราชที่พิษณุโลกมาก คลิปนี้จ๊ะจ๋าไม่ได้ดูสถานที่ท่องเที่ยวอื่นมาเลยทุกคน คาเฟ่อะไรไม่ได้ดูมาเลย คืออยากมาไหว้พระพุทธชินราชที่พิษณุโลกอย่างเดียวจ๊ะจ๋าไปถึงพิษณุโลกประมาณ6 โมงเย็นกว่าแล้ว แล้วไปตรงกับวันเสาร์พอดีเขามีถนนคนเดินด้วย แถวถนนคนเดินอ่ะจะมีวัดจันทร์ตะวันตกอ่ะทุกคนวัดสีเหลืองๆอ่ะจ๊ะจ๋าเห็นตอนกลางคืนสวยมากเลยนะ ตอนกลางวันจ๊ะจ๋าไม่ได้ไปนะทุกคน ใครไปพิษณุโลกก็ลองไปดูนะ ถนนคนเดินของเยอะเหมือนกันนะทุกคน ของกินเยอะเสื้อผ้าเยอะเสื้อผ้านานวินเทจอะไรแบบนี้นั่น คนที่บอกว่าไม่อยากมาเดินไกลช็อปไม่หยุดเลยมาจ๊ะจ๋าก็มุ่งตรงไปที่วัดพระพุทธชินราชเลยทุกคน
ต่อ
แล้วก็ไปนัดเจอเพื่อนที่วัดด้วยทุกคน คือแบบตลกขำมากจ๊ะจ๋าจำได้ว่าเพื่อนอ่ะอยู่เพชรบูรณ์ แต่ไม่ใช่เพื่อนอยู่พิษณุโลกเป็นเพื่อนมาตั้งแต่ม.ต้นแล้วทุกคนเขามามีครอบครัวที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วหลานก็โตเป็นหนุ่มแล้วด้วยคือจะขึ้นโรงเรียนแล้วอะทุกคนเพิ่งเจอหลานครั้งนี้ครั้งแรก
แล้ว จ๊ะจ๋า
แล้วจ๊ะจ๋าก็แยกย้ายกับเพื่อนไปไหว้พระในโบสถ์ทุกคนคือในโบสถ์สวยมาก พระพุทธชินราชสวยมากแบบสวยสุดๆขอบคุณบุญขอบคุณวาสนามากที่ได้มากราบไหว้คืออยากจะมาก็ได้มาแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มากราบไหว้เร็วขนาดนี้ส่วนเพื่อนก็น่ารักสุดๆ
จ๊ะจ๋า ส่วน
มีของฝากจากพิษณุโลกให้ด้วยเป็นพระพุทธชินราชแล้วก็ขนมของขึ้นชื่ออร่อยเจ้าดังของพิษณุโลก แยกย้ายกันแล้วจ๊ะจ๋าก็มุ่งตรงไปที่จังหวัดสุโขทัยกันต่อไปแวะเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่าบัตรเข้าชม 20 บาทเช่ารถไฟฟ้าชั่วโมงหนึ่ง250
แล้วก็เช่า
บาท แต่มีพี่คนขับให้นะเขายังมีรถรางบริการฟรีด้วยนะ
แล้ว ใคร
ไปช่วงเดือนมีนาเหมือนจ๊ะจ๋าแนะนำให้พกร่มพกหมวกพกน้ำไปด้วยนะทุกคนอากาศร้อนมากแบบร้อนสุดๆ แต่มีลมพัดเย็นสบายอยู่นะ แต่อากาศแดดมันค่อนข้างแรงแล้วก็ร้อนด้วยจ๊ะจ๋าแนะนำเป็นช่วงเย็นมากกว่านะทุกคนน่าจะชิลแล้วก็สบายด้วยสุโขทัยขึ้นชื่อเรื่องงานลอยกระทงนะทุกคน
ถ้าให้ สุโข
งานของเขาจัดแบบจัดเต็มมากพลุแสงสีเสียงบอกว่าที่พักแถวๆใกล้ๆอุทยานต้องจองล่วงหน้า4
ไกด์
เดือนเลยนะ เต็มเร็วมาก